ต้มปลาดุกใส่ปลาร้านะคะวันนี้อ๋อไม่ได้เปิดไฟเหรอ ต้มปลาดุกใส่ปลาร้า ถ้าเป็นปลาไหลเขาเรียกว่าต้มเปรตไงต้มเปรตปลาไหลนี่
เหรอ
อืม
แต่หนูชอบกินต้มปลาดุกว่ะอร่อย
ใช่ปลาดุกป้าก็ไม่กินปลาไหล ปลาดุกป้าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เหรอ
มันไม่มีเกล็ด
เอาเลย
ปลาดุกนะคะ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่พริกผงนะแซ่บๆเลยวันนี้ พร้อม ผัก ข่าอ่อน หอม เกลือ ผักพายเหรอเขาเรียกผักพายผักพายน้อยเหรอ
ต้มปลาดุก